สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนวิธีการอัปเดต ROM ง่ายๆนะครับสำหรับเครื่อง WM8650 นะครับก่อนอื่นก็คือเราก็เอาไฟล์ที่ได้โหลดมาจากในฟอรัมของเรานะครับใส่ไว้ในการ์ดนะครับ microSD card นี้แล้วก็เราก็เสียบเข้าด้านข้างเครื่องได้เลยนะครับเสียบเข้าไป พอเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยให้มั่นใจก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะหรือเต็มมากกว่า 60% ขึ้นไป ไม่งั้นระหว่างที่เราแฟลชเครื่องเนี่ยมันอาจจะเครื่อง brick หรือค้างได้นะครับ กรณีนั้นนี่ก็คือเราไม่รับผิดชอบนะครับ ทีนี้พอเราเสียบเครื่องเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิดเครื่องขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอเห็นไหมครับ ก็คือ ROM ตัวนี้ที่เรา modify ขึ้นมามันก็ based on Uberoid 2.2 นะครับ ก็ต้องขอบคุณทางฝ่าย developer ทางฝั่งต่างประเทศด้วยมาณที่นี้นะครับ ทีนี้ ตอนนี้ขั้นตอนเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เรารอเฉยๆ นิ่งๆ ถ้าเราได้ไฟล์ที่ถูกต้องนะครับ เขาก็จะแฟลชของมันเองได้อย่างเรียบง่ายและสมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้ไฟล์มาผิด แล้วก็ใส่ในเครื่องที่ไม่ตรงกัน เครื่องเราก็อาจจะ brick ได้ครับ อาการ brick นี่ก็คือ เปิดเครื่องได้ แต่เข้าเมนูอะไรไม่ได้ หรือ touch screen ไม่ทำงาน Wi-Fi ไม่ work เป็นต้นนะครับ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นลูกค้าท่านอื่นที่ซื้อจากร้านอื่นๆเนี่ยก็อาจจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ทำมาสำหรับเครื่องของเราจริงๆนะครับ ก็ในขั้นตอนนี้เราก็รออย่างเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร ไม่ต้องไปถอดการ์ด ขอแค่อดทนอดใจรอเฉยๆนะครับ ณ ตอนนี้ก็คือ รอให้มันดำเนินการเสร็จนะครับ จนครบ 100% ณ จุดนี้นะครับ ซึ่ง ROM ตัวนี้ก็มีการใส่พวกแอปพลิเคชันที่จำเป็นนิดๆหน่อยๆ ลงไปให้ติดเครื่องไว้ตั้งแต่แรก ก็ สมาชิกจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาโหลดอีกนะครับ เช่นพวกคีย์บอร์ดไทยนะครับ เช่นพวกการฟังวิทยุออนไลน์นะครับ เช่นพวก YouTube การอ่านเอกสาร Office เป็นต้นนะครับ ในขั้นตอนนี้เราอาจจะต้องรอประมาณสักเกือบ 5 นาทีนะครับ ถ้าเกิดมันค้างไปณจุดนี้ก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องรีบไปกดปิดหรือรีเซ็ตอาจจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ ณ ตรงนี้เราก็ รอครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ แตกต่างจากตัวเดิมๆของที่โรงงานมีมาให้ยังไงเนี่ยก็รบกวนดูในส่วนของวิดีโอรีวิวนะครับที่ทางเราได้ลงไว้ในหน้าเว็บไซต์ groovygang.net แล้วนะครับก็สามารถศึกษาได้ หรือถ้าเกิดใครมีปัญหาสงสัยอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถแจ้งเข้ามาได้ใน Groovy Forum นะครับก็พวกเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ก็ท่านใดที่ไม่ได้ซื้อจากทางเราอยากจะขอคำปรึกษาให้คำปรึกษาได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าจะต้องให้เราช่วยเหลืออะไรหรือ support อะไรภายหลังเนี่ยก็คงจะขอผ่านนะครับ ก็แนะนำให้ไปติดต่อกับร้านค้าที่ซื้อมาน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้การซื้อขายเนี่ยมันก็ ส่วนใหญ่มักจะเป็นการแบบผ่านมือมากกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้น แต่ทางเราก็คือไม่ใช่ร้านค้าสไตล์นั้นนะครับ ก็คือเราก็พยายามทำของเราให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าตรงไหน ติดขัดบกพร่องยังไงก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็การลง ROM ของเราก็ใกล้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ 100% แล้วนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเขียนว่า please remove installation media ก็หมายถึงว่าเราสามารถถอดการ์ดออกมาได้เลยนะครับ เราก็ดึงการ์ดออกมานะครับ พอเราดึงการ์ดออกมาเสร็จปุ๊บ เครื่องก็จะปิดไปเองนะครับ พอปิดไปเองเสร็จปุ๊บเนี่ย ณ หน้าจอนี้ เราก็รอให้มันบูตเสร็จนะครับ เป็นหน้าจอเดิมๆของทาง Android เขานะครับ ของตัว WM8650 นะครับ เครื่องนี้บูตนานหน่อยนะ ก็ตาม CPU ของเขานะครับ ไม่ควรคาดหวังว่าเครื่องนี้จะเล่นเกม 3 มิติได้ดีนะครับ ไม่ควรคาดหวังว่าเครื่องตัวนี้จะเล่นไฟล์แฟลชหรือว่า YouTube ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะว่าราคาเขาก็เด็กๆนะครับ จริงๆก็เหมาะสำหรับแบบคนที่ไม่ได้ใช้งานเยอะมากนะครับ ก็น่าจะเหมาะกัน ตรงหน้าจอของ Boot Screen ตัวนี้ก็คืออาจจะรอโหลดนานหน่อย เพราะว่าตะกี้เราติดตั้งตัวแอปพลิเคชันที่เป็นตัวในส่วนของ Installation เข้าไป ทีนี้เวลาเราเปิดเครื่องบูตครั้งแรกนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องให้พวกระบบเนี่ยจัดการลงแอปพลิเคชันทั้งหมดที่เราใส่เข้าไปในตัว ROM นะครับให้เรียบร้อย ตรงนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ อดใจรออย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้อะไรที่มัน ดีๆกันแล้วนะครับ ในส่วนของ สมาชิกที่ซื้อไป ก่อนหน้านี้เราก็มีเตรียมไฟล์ไว้ให้ดาวน์โหลดไว้ในฟอรัมนะครับ ในส่วนของสมาชิกที่ยังไม่ซื้อท่านก็ไม่ต้องดำเนินการอะไรด้วยตัวเองครับ เพราะว่าเราก็จะจัดการลง ROM ตัวนี้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย โดยที่ท่านได้เครื่องไปปุ๊บก็ใช้งานได้เลยทันที เพียงแค่คลิกต่อ Wi-Fi เท่านั้นก็คือจบเรียบร้อยนะครับ ต้องรอด้วยความใจเย็นนะครับ <laughs> หากใครมีปัญหาสงสัยอะไรก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มของทุกวันนะครับ ทางเราก็ groovygang.net อาจจะไม่ใช่ร้านค้าที่ดีที่สุด แต่ว่าก็มั่นใจว่า ไม่ทอดทิ้งท่านแน่นอนนะครับ ทีนี้ถ้ามีรอมตัวใหม่ออกมาใหม่กว่านี้ ถามว่า เราจะมีบริการอัปเดตไหม มีครับ ก็มีผ่านฟอรัมเหมือนเดิม ก็ท่านสมาชิกถ้าใครซื้อไปก็สามารถสมัครสมาชิกในฟอรัมก็คือในเว็บบอร์ดของเราเนี่ยเตรียมไว้ก่อนเลย แล้วก็แจ้งยืนยัน นิดนึงว่าผู้ใดซื้อไปอะไรเงี้ยครับ ตามเงื่อนไขของทางเรา ก็ท่านก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งโทรถามว่ามีตัวใหม่ออกมาหรือยัง แต่สำหรับรุ่น WM8650 เนี่ยผมบอกได้เลยว่า OS ตัวนี้จะจบลงที่ Android 2.2 นะครับ จะไม่ไปถึง 2.3 ก็คือแค่นี้ก็คือเป็นจุดสูงสุดที่เขาทำได้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวเกมเอง เกมที่เขาเล่นได้ดี แล้วก็ดีที่สุดในตัวเครื่องเขาก็น่าจะเป็น Angry Bird นะครับ Angry Bird เวอร์ชันปกติธรรมดานะครับ สำหรับเกมอื่นๆ อาจจะเป็นพวกเกมไพ่หรือว่าเกมอะไรเล็กๆ ที่เราเคยเล่นกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คงไม่ได้อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็รอรอรอ ครับเริ่มมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็คือในส่วนที่เราใช้เวลากันนานมากมายเลยเนี่ย ก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเป็นเลเวลของแบตเตอรี่โชว์ ซึ่งเขาก็จะโชว์เป็นหลัก 20 นะครับ 20 40 60 80 100 นั่นเองนะครับ แล้วก็อื่นๆ อย่างเช่น phone พวกนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นของเราเป็นรุ่นธรรมดาไม่ได้โทรศัพท์ได้นะครับ มาดูในสิ่งที่เราควรจะทำหลังจากลงกันนะครับ แล้วก็มาเช็คความเรียบร้อยว่าแอปพลิเคชันที่เราลงให้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ Market 4 ตัวที่ผมรีวิวไว้นะครับ แล้วก็พวกเอกสาร Document to Go Easy PDF Reader พวก MSN Facebook Twitter นะครับ ในส่วนของ YouTube นะครับ แล้วก็ TuneIn Radio ไว้ฟังวิทยุออนไลน์ Skype นะครับ ทีนี้ในส่วนของตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำอย่างเดียวคือ จัดการเปิดใช้ภาษาให้เสร็จสรรพก่อน ภาษาในที่นี้หมายถึงภาษาไทยในการพิมพ์นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราเข้ามาที่ setting นะครับ เราเข้ามาที่ setting แล้วเราก็เลื่อนไปดูตรงที่เขียนว่า language and keyboard นะครับ ทีนี้ในส่วนนี้ผมลงมาให้หลายตัวเห็นไหมครับ แต่ว่ายังไม่ถูกเปิดใช้งาน เราก็มานั่งติ๊กเพื่อใช้งานทีละตัวนะครับ เรากดติ๊กเพื่อใช้งาน ตัวไหนเราไม่ใช้เราไม่ต้องติ๊กก็ได้นะครับ แต่ที่ผมติ๊กไว้ก็คือเผื่อสมาชิกท่านใดไม่ชอบคีย์บอร์ดสไตล์แบบไหนก็คือจะได้เปลี่ยนกันได้นะครับ พอเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยน ก็คือเราเข้าไปที่ตัว Input ตรงไหนก็ได้ เช่นผมเข้าไปที่ Browser นะครับ อันนี้ไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องตกใจ ก็เราก็กดไปที่แท็บบาร์ตรงนี้นะครับ จนมีคีย์บอร์ดขึ้นมา เรากดค้างไว้ที่แท็บบาร์ แล้วกดเข้า Input Method นะครับ เราก็เลือกว่าเราอยากใช้แบบไหนนะครับ เราก็เลือกสักตัวหนึ่ง พอเราเลือกเสร็จปุ๊บ ก็คีย์บอร์ดตัวนั้นก็จะถูกนำมาใช้งานนะครับ ทันทีในการกดครั้งต่อไปนะครับ ในที่นี้ตะกี้ผมไม่แน่ใจว่าผมกดไปหรือยัง ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูอีกทีนะครับ Input Method นะครับ เราก็เลือกเข้าไป นะครับ เห็นไหมครับ คีย์บอร์ดก็ถูกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเป็นภาษาไทย ได้เลยเพื่อใช้งานได้เสร็จสรรพนะครับ ในส่วนนี้ก็คือที่ผมบอกก็คือหน้าจออาจจะดูลื่นขึ้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีแอปพลิเคชันของเมืองจีนมาให้หงุดหงิดรำคาญใจนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ Live Wallpaper ด้วยนะครับ เนี่ย Wallpaper เราก็จะมีในส่วนของ Live Wallpaper ด้วย แต่จริงๆก็ไม่อยากจะแนะนำเพราะว่า สเปคเครื่องไม่ได้สูงเท่าไหร่ เอามาใช้ก็อาจจะแบบ เห็นผลได้ไม่เต็มที่นะครับ อย่างเช่นลองดูตัวนี้ก็เป็น wallpaper ด้านหลังแทนที่ Android ตะกี้เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปปลาอะไรเงี้ย ใช้งานได้เหมือนกัน ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ หรือจะหา wallpaper อื่นๆ มาใส่เพิ่มเติมก็ได้ ในส่วนของใครที่อยากเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะครับ ก็เข้ามาที่ setting ได้เลยไปที่ตรง language and keyboard ตะกี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนตรงนี้มี select language นะครับ เราก็เลือกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ในที่นี้ผมก็ไม่เลือกเพราะว่าภาษาอังกฤษมันก็โอเคอยู่นะครับ ก็หากใครมีปัญหาสงสัยยังไงเพิ่มเติม หรือต้องการจะแชร์กับเพื่อนสมาชิกว่าโอเคมีแอปพลิเคชันตัวไหนเด็ดๆ ผมก็ยินดีนะครับ ทางเรายินดีมากเลยนะครับ ยังไงก็ขอจบการลง ROM ง่ายๆ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากใครมีปัญหาสงสัยเพิ่มเติม อย่าลืมติดต่อเรา groovygang.net นะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับผม